ดาวหรือสิ่งประหลาดนะครับจากนั้นเนี่ยคงจะมีเหตุการณ์ ที่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้มีการต้องตั้งกองบัญชาการ สงครามไซเบอร์ตั้งกองบัญชาการสงครามอวกาศขึ้นมานะเพราะเขาเชื่อว่า มีสิ่งที่เป็น สิ่งมีชีวิตนอกโลกนะครับและอาจจะเข้ามาทำการโจมตีโลกได้และอาจจะทำการโจมตีสหรัฐอเมริกาได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้หลายเรื่องน่าจับตามองโดยเฉพาะสถานการณ์ในยูเครน นะครับที่มีคนตายเกือบ สามหมื่น รายเลยทีเดียว ปรากฏว่าในอาร์เจนตินาปรากฏว่า อัตราเงินเฟ้อในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น เก้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สอง ปีที่ผ่านมา อัตราเงินเฟ้อของอาร์เจนตินานะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นตัวเลขที่สูงที่สุด นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตามการเปิดเผยของสถาบันสถิติแห่งชาตินะครับ อินเด็กซ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในขณะที่ประเทศฝรั่งเศสตอนนี้ก็ปั่นป่วนฮะปรากฏว่าคนนับล้านคนชุมนุมประท้วงคัดค้านการปฏิรูปเรื่องของ บำนาญประชาชนนับล้านคน ร่วมชุมนุมนะครับตามท้องถนนต่างๆทั่วฝรั่งเศสนับตั้งแต่วันที่สี่การเคลื่อนไหวต่อต้านการปฏิรูปบำนาญของประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครอง ขณะที่กลุ่มสหภาพแรงงานเตือนจะยกระดับการประงานทั่วประเทศหากว่าไม่มีการยอมยกเลิกแผนดังกล่าว ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงระแวงฮะปรากฏว่ายังไม่รู้ว่าอะไร หลังสอยวัตถุปริศนาร่วงลงมานะครับแคนาดาเจอเพิ่มอีกหนึ่งลำกองทัพสหรัฐอเมริกา นะครับบอกว่ายังไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆแม้กระทั่งรายละเอียด พื้นฐานเกี่ยวกับวัตถุไม่สามารถระบุเอกลักษณ์นะครับที่พวกเขาสอยออกมาบริเวณชายฝั่ง阿拉สกาหนึ่งวันก่อนหน้านั้นพร้อมเผยนะครับตรวจพบวัตถุทางอากาศในระดับสูงอันอยู่เหนือติดกับแคนาดา ก่อนที่ออตตาวาจะออกมายืนยันว่ามันถูกยิงตกไปแล้วเช่นกัน นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์ที่ฮือฮาอย่างมากเลยเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยเป็นวัตถุลึกลับชิ้นที่สามโผล่ขึ้นมาอีกยิงตกในแคนาดาเหมือนจาน ยู เอฟ โอ นะครับไบเดนกับ ทรูโด ถกเครียดนะครับกลาโหมสองชาติจับมือป้องกันอธิปไตย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโด นะครับ กล่าวการผ่านการแถลงการนะครับเป็นคนสั่งร่วมกับประธานาธิบดีโจไบเดน ให้กองทัพแคนาดาและกองทัพสหรัฐอเมริกายิงวัตถุลึกลับนะครับสามชิ้น คล้ายกับ ยู เอฟ โอ ทรงกระบอกและเล็กกว่าบอลลูนจีนที่รัฐบาลยิงตกในหลายสัปดาห์ที่แล้ว ทรูโดและผู้นำสหรัฐอเมริกาหารือกันเครียดทางโทรศัพท์ ฮือฮามีรายงานจากปาก นักบินนะครับของอเมริกัน เอฟ ยี่สิบสอง ว่าวัตถุลึกลับ ชิ้นที่สองตกอยู่ในฝั่ง阿拉สกา นะครับก่อกวนระบบเซ็นเซอร์เครื่องบินแบบไม่เคยเห็นมาก่อน นะครับ The Mirror บอกว่านายกรัฐมนตรีแคนาดาและจัสตินทรูโดออกมาเปิดเผยผ่านทาง Twitter นะครับบอกว่าผมสั่งให้ยิงวัตถุลึกลับที่ล่วงล้ำเข้ามาบนน่านฟ้าของแคนาดา นะฮะ ปรากฏว่ายิงตกบริเวณท้องฟ้าเขตยูคอนซึ่งเขตยูคอนอยู่ห่างทางตอนเหนือของแคนาดามีพรมแดนติดต่อกับรัฐ阿拉สกานะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกา อีกเหตุการณ์หนึ่งสื่อญี่ปุ่นนะตีข่าวจีนวางแผน เป้าหมายอีกสิบสองปีจะมีหัวรบนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นอีก เก้าร้อยลูก จีนวางแผนนะครับเป้าหมายเพิ่มเติมหัวรบนิวเคลียร์ของประเทศเป็นเก้าร้อยลูกภายในปี สองพันสามสิบห้า เพื่อป้องกันการปราบปรามตามรายงานของสำนักข่าวเกียวโดนิวส์นะครับอ้างอิงจากแหล่งข่าวของประเทศจีน ในขณะที่จีนได้ทีขยี้ซ้ำนะครับชี้สหรัฐอเมริกานะครับติดหนี้คำชี้แจงโลกนะครับหลังถูกแฉเป็นตัวการก่อวินาศกรรม ท่อก๊าซนอร์สตรีม โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน นะครับระบุว่าวอชิงตันติดหนี้คำชี้แจงชาวโลก นะครับหลังจากที่ซีมัวร์เฮิร์ส นักข่าวสายสืบสวน ชื่อดังของสหรัฐอเมริกา เจ้าของรางวัล พูลิเซอร์กล่าวอ้างว่าสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีท่อลำเลียงนอร์สตรีมเมื่อเดือนกันยายนในปีก่อน นะครับ ในอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ซะอีกเด็กสองเดือนรอดชีวิตนะครับจากซากตึก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมง ยอดเหยื่อโคเหยื่อในส่วนของตุรกีจากเขตแผ่นดินไหว พุ่ง สองจุดหก หมื่นรายเลยทีเดียว ทีมกู้ภัยอุ้มทารกสองเดือน และคนชรารายหนึ่งออกจากซากปรักหักพังห้าวันเกิดแผ่นดินไหวทำลายล้างตุรกีและซีเรีย กล้าชีวิตผู้คนไปแล้ว สองหมื่นหกพัน ราย ในขณะที่ส่อจะเทอีกรายฮะโปแลนด์ไม่เห็นชอบส่งมอบเครื่องบินให้กับยูเครนอ้างมีฝูงบินแค่ไม่กี่ลำ โปแลนด์หนึ่งในชาติแรกๆที่รับปากจะส่งมอบรถถังแก่ยูเครนเวลานี้แสดงท่าทีลังเลสำหรับการจัดหาเครื่องบินรบ ให้กับประเทศเพื่อนบ้านแห่งนี้ ด้วยความกังวลว่ามันจะทำให้ฝูงบินประจันบานของตนเองที่มีจำนวนเหลือน้อยอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะล่อยหลอลงไปอีก ในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็พุ่งสูงขึ้นเป็น สองหมื่นแปดพัน รายแล้วในตุรกีนะครับประธานาธิบดีอาซาด ตรวจพื้นที่ประสบภัยนะครับครั้งแรกที่ซีเรียส่วน ออสเตรเลียเยอรมนีหยุดการปฏิบัติการค้นหาชั่วคราวหลังเกิดการปะทะเกิดขึ้น สำนักข่าวเอเจนซี่ นะครับรายงานว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตแผ่นดินไหวรุนแรงในซีเรียและตุรกี พุ่งไม่หยุดไม่ต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน รายระหว่างที่ประธานาธิบดีซีเรีย บาซานะครับ ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกในเมืองอเลปโปเพื่อเยี่ยมผู้ประสบภัยขณะที่ออสเตรเลียและเยอรมนีต้องประกาศเลิกช่วยเหลือผู้ประสบภัยชั่วคราว อ้างเหตุไม่ปลอดภัยหลังจากมีการปะทะเกิดขึ้นจากกลุ่มอื่นๆในตุรกีนะที่เกิดการปล้นสะดม เกิดขึ้น ในขณะที่ แม่รัสเซียไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะปรากฏว่าแห่บินเข้าอาร์เจนตินา เพื่อต้องการให้ลูกได้สัญชาตินะระหว่างเกิดสงคราม สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากลายเป็นที่ฮือฮาไม่กี่เดือนหลังจากที่มีกลุ่ม หญิงรัสเซียตั้งครรภ์บินเข้าอาร์เจนตินาไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนหวังลูกที่เกิดมาจะได้สัญชาติ อาร์เจนไตรนะครับ บี บี ซี สื่ออังกฤษรายงานว่ากลุ่มที่เดินทางเข้าอาร์เจนตินาล่าสุด นี้ทั้งหมดล้วนเป็นหญิงรัสเซียที่มีระยะกรัน สัปดาห์สุดท้ายอ้างอิงจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติของอาร์เจนตินา นะครับปรากฏว่ารับศพหญิงไทย ที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวนะครับโดยเครื่องบินทหารนะครับซึ่งมียอดตายการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น เรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งระเบิดยุคสงครามโลกครั้งที่สองมีการพบเจอในประเทศอังกฤษ ระเบิดขณะเก็บกู้เคราะห์ดีไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ ระเบิดยุคสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งถูกเก็บ และก็พบในอังกฤษในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดระเบิดขณะเก็บกู้แต่เคราะห์ดีฮะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็เหตุการณ์ในตุรกีเหตุการณ์ในตุรกี ขณะที่มีการค้นหาอยู่กองกำลังชาวบ้านด้วยก็เกิดการปะทะกัน นะฮะตอนนี้ยอดคนเสียชีวิตเกือบ สามหมื่น รายเข้าไปแล้วนะครับ กำลังการช่วยเหลือจากประเทศต่างๆกำลังเข้าทำการช่วยเหลืออย่างเต็มรูปแบบในขณะที่ประเทศไทยเองก็มีการส่งเจ้าที่หน่วยแพทย์แล้วก็หน่วยกู้ภัย เข้าไปทำการช่วยเหลือ ตุรกีด้วยเช่นกันนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยนะครับส่งพระราชสารแสดงความเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่จุดเกิดเหตุโดยส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่พิพาท นะครับเป็นกองกำลังนะที่คุ้มครองในพื้นที่ดังกล่าวทำให้เป็น พื้นที่ที่ถกเถียงกันแล้วก็เป็นที่มาของการ ขัดขวาง นะการกู้ภัยทำให้การกู้ภัยสะดุดอยู่ในพักหนึ่งแล้วก็เริ่มทำการช่วยเหลือต่อไปซึ่งตอนนี้ก็ห้าวันแล้วจะใช้เวลาในการช่วยเหลือคงคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งเดือนเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องสองประเด็นนะเรื่องท่อก๊าซนอร์ดสตรีมนะฮะตอนนี้ก็คงชัดขึ้นนะฮะหลังจากที่สื่อของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารท่อก๊าซนอร์ดสตรีมของทางฝั่งรัสเซีย ซึ่งการลอบสังหารครั้งนี้ขอไปฮะการลอบก่อวินาศกรรมครั้งนี้ นะครับทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถขายพลังงานให้กับฝั่งสหภาพยุโรปได้เพิ่มมากขึ้น แต่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าติดตามก็คงจะหนีไม่พ้นวัตถุต้องสงสัย ที่คาดว่านะครับจะเป็น ยู เอฟ โอ นะครับที่สหรัฐกับแคนาดา ทำการโจมตีและล่วงลงมาอย่างน้อย สองลำ จนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าวัตถุต้องสงสัยนั้นเป็นของประเทศใดและเป็นอะไรกันแน่แต่ที่รับการยืนยันนะจากนักบิน เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ย เครื่องหรือวัตถุดังกล่าวเนี่ยสามารถส่งสัญญาณโจมตีเครื่องบินของฝั่งสหรัฐอเมริกาได้นะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้น่าติดตามนะครับเพราะ ถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งประหลาดนะครับจากนั้นเนี่ยคงจะมีเหตุการณ์ ที่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้มีการต้องตั้งกองบัญชาการ สงครามไซเบอร์ตั้งกองบัญชาการสงครามอวกาศขึ้นมานะเพราะเขาเชื่อว่า มีสิ่งที่เป็น สิ่งมีชีวิตนอกโลกนะครับและอาจจะเข้ามาทำการโจมตีโลกได้และอาจจะทำการโจมตีสหรัฐอเมริกาได้ เรื่องนี้น่าจับตามองฮะว่าตกลงมันเป็นอะไรกันแน่และจะมีการเอาคืนหรือไม่ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงานไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป